คือหนูขยับตัวไม่ค่อยได้เลยอะเพราะว่าแบบหนูปวดไปทั้งตัวเลยจริงๆ ยังไม่หายเลยค่ะจริงๆตอนที่แบบว่าขึ้น stage ก็ยังแบบปวดเมื่อยอยู่แบบค่อนข้างหนักอะแบบ feel แบบแต่มันก็ต้องสู้อะทุกคนกันไหม โอเค หนูอยากเล่า ไหมแบบ stage ที่ผ่านมาอะไรเงี้ย คือหนูก็แบบว่าให้ทุกคนไปรีวิว stage อะไรอย่างงี้ซึ่งหนูชอบนะคือแบบว่าทุกคนรีวิวตรงดีหนูชอบอะไรเงี้ย ก็ด่าได้แต่อย่าแรงอะไรเงี้ยประมาณว่าแบบคือปกติแบบแฟนคลับเขาจะแบบว่าอวย member แบบชม member เยอะอะไรเงี้ยแบบดีมากเก่งมากอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือแฟนคลับหนูแบบว่ามาละดีมากครับแต่ว่าเห็นเต้นผิดนิดหน่อยอะไรอย่างงี้แต่ว่าหนูโอเคนะคือหนูแบบว่ารู้สึกว่าเป็นการรีวิวที่จริงใจดีอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าแบบทุกครั้งที่โชว์ไปใช่ไหมเรามี5รอบอย่างรอบแรกหนูโชว์เสร็จใช่ป่ะหนูก็จะมานั่งดูตัวเองแบบ คือรู้ตัวว่าตัวเองผิดท่อนไหนอะไรเงี้ยแล้วหนูก็จะแบบว่าไปทวนท่าแล้วก็แบบจะมีสติตรงท่อนนั้นมากขึ้นอะไรเงี้ยอย่างแบบครั้งต่อไปหนูก็จะเต้นท่อนนั้นแบบไม่ผิดแล้วอะไรเงี้ยแต่จะแบบไปผิดท่อนอื่นแทนแล้วก็แบบก็ค่อยๆแบบว่าเรียนรู้ไปเรื่อยๆแบบ feel แบบ ท่อนไหนผิดก็ค่อยแก้แก้ไปอะไรเงี้ยบางทีแบบมันก็แบบไม่มีสติอะแบบพอมันผิดแล้วมันก็นอยกับตัวเองอะทุกคนแบบ feel แบบเอ้ยอันนี้มันเต้นผิดแล้วมันก็รู้สึกว่านอยในใจว่า ทำไมอะแบบตอนซ้อมก็เต้นได้แล้วทำไมแบบนี้เต้นไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ก็ เข้าใจว่าคือหนูอะคือเพิ่งมาซ้อมแบบจริงๆจังๆแบบแค่ที่สุดท้ายใช่ไหมคะแล้วหนูก็เหมือนได้ซ้อมหน้ากระจกแค่ครั้งเดียวแล้วนั้นหนูก็ต้องแบบไม่มองกระจกและอะไรเงี้ยแบบพอมีเวลาที่แบบค่อนข้างที่จะแบบว่าซ้อมน้อยแต่หนูก็ไม่ใช่ว่าหนูแบบไม่ตั้งใจไม่แบบว่าไม่ไปดูคลิปนะหนูแบบดูตลอดแบบตอนเรียนหนูก็นั่งดูอะไรเงี้ยแบบหนูก็เรียนไขหวานใช่ปะหนูก็นั่งถามไขหวานอะไรเงี้ยไลฟ์บินเหรอ ใช่คือหนูก็บางทีแบบจังหวะมันไม่ตรงเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันแบบว่าซ้อมกับเพื่อนน้อยอะทุกคนคือหนูก็รับท่ามาพร้อมเพื่อนๆทุกคนใช่ไหมแต่ว่ารับท่าในที่นี้คือแบบรับท่าเฉยๆอะไม่ได้แบบทวนท่าหรือว่ารายละเอียดอะไรเงี้ยมันก็รับท่าแบบว่าให้มันแบบ จบเพลงอะไรเงี้ยแล้วหนูค่อยได้มาทวนตอนประมาณอาทิตย์หลัง แล้วหนูก็ไม่มั่นใจมากว่าเพราะว่าแบบว่าได้ซ้อมแบบหน้ากระจกแค่ไม่กี่ครั้งแล้วหนูก็ต้องแบบว่าอันนี้เองแล้วหนูต้องแบบพยายามแบบเหลื่อมดูเพื่อนแบบให้มากๆอะไรเงี้ย สนุกที่สุดดูตาเนื้อพวกว่าเพื่อนยังไม่ได้ดูบอกฟังมา ขอบคุณนะคะแต่ว่า หนูก็ อยากทำออกมาให้มันแบบดีที่สุดอะไรเงี้ยแต่หนูก็เลยคิดว่าในครั้งหน้าอะไรเงี้ยในครั้งหน้าหนูก็อยากแบบตั้งใจแบบเต้นไม่ผิดเลยอะไรเงี้ยค่ะ ใช่แต่ว่าถ้าเพลงไหนที่หนูมั่นใจหนูก็จะเต้นแบบเต็มที่อะไรเงี้ยแต่ถ้าหนูไม่มั่นใจหนูก็จะแบบว่า พยายามที่จะแบบ มองซ้ายมองขวาอะไรอย่างงี้ให้มันตรงกับเพื่อน แต่ว่าหนูแบบว่าโอเคมากเลยนะแบบว่าถ้าสมมติว่าแฟนคลับแบบว่าอยากให้แก้อยากให้ลดตรงไหนหรือว่าแบบว่า นั่นอะไรอย่างงี้หนูไม่ได้แบบว่าซีเรียสว่า ต้องแบบชมตลอดอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ ยอมรับข้อผิดพลาดตัวเองอย่างเงี้ยทุกคนหนูไม่ได้คิดมากอะค่ะ ก็ตอนนี้ก็เปิดให้รีวิวนะคะก็ไปรีวิวได้ค่ะไม่ได้ไปดูแต่ทุกคนที่ไปดูชอบมากๆครับขอบคุณค่ะก็จริงๆก็คิดว่าเพื่อนๆทุกคนก็ตั้งใจแบบว่าตั้งใจซ้อมแล้วก็ทำเต็มที่มากๆแต่ก็เข้าใจว่าเราก็ มีเวลาไม่เยอะอะไรเงี้ยเราต้องจำหลายๆเพลงเนี่ยค่ะก็รู้สึกว่าแค่นี้ก็เก่งมากๆแล้วอะไรเงี้ย